สวัสดีครับ FCTP FC ลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านสันกลาคีรีศรีธันดรหลายสิบปีนู้นนะครับ อันนี้เป็น เหตุการณ์ในอดีตนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในหมู่บ้านสันกลาคีรี ที่มีคดีนะครับที่เด็กเสียชีวิตเนาะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ให้ชาวบ้านสันกลาคีรีเขาคงสงสัยนะครับ สงสัย ของคนบ้านหลังที่หนึ่งเนาะว่ามันมีอะไรแอบซ่อน เร้นหมกเม็ดอะไรไว้หรือเปล่านะครับ สิ่ง เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยทำให้สังคมในสันกลาคีรีหมู่บ้านศรีธันดรนะครับ คนในสมัยนั้นเขายังคงคาใจกันทั้งค่อนประเทศเลยนะครับ ประเทศสันกลาคีรีศรีธันดรเนาะหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนกลุ่มนี้เขายังคงคาใจเขายังสงสัย ว่าบ้านหลังนั้นอ่ะมันมีอะไรหมกเม็ดซ่อนเร้นไว้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมไปเจอข้อความนะครับ ข้อความหนึ่งที่เขาเขียนไว้นะครับ บอกว่า พักผ่อนบ้างนะสมส่วน สีหน้าแววตาคำพูดภาษากายของเธอ มันบ่งบอกว่า ช่วงนี้ดูเครียดไปนะ คำเบิกความของพ่อบุ๋มระบุชัด โจทก์ร่วมที่หนึ่งเป็นผู้เดินเรื่องให้ตำรวจนอกเครื่องแบบมาพักอาศัยบ้านของพ่อบุ๋ม ชุดคุ้มครองพยานจึงมาตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา โดยมีผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมที่หนึ่งจัดการให้ ตำรวจเขามาทำงานตามหน้าที่มาคุ้มครองพยานในหมู่บ้านเช่นพ่อบุ๋มและอีกหลายๆคนเช่นส้มเกลี้ยง เขาไม่ได้มาเพราะอำนาจหรือบารมีของสมส่วนนะ เขาไม่ได้มาเพราะพิศวาสสมส่วนนะ เขามาตามคำสั่งเขามาทำหน้าที่และเขาไม่ได้มาเพื่อเป็นขี้ข้าใคร พอเขามาเธอคงปลื้มคนในเครื่องแบบก็ล้อก็ติกเที่ยวไล่เที่ยวคือคอย take care ดูแลเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่พอเขาทำอะไรไม่ถูกใจไม่พอใจสมส่วนถึงกลับร้องเรียนไปหาผู้บังคับบัญชาเขาย้ายเขาให้พ้นจากตรงนี้ไปสมส่วนคิดว่าตัวเองเป็นใครหรือ อยากมีพลังอำนาจโชว์ให้คนในหมู่บ้านเห็นว่าสั่งให้ใครมาเฝ้าก็ได้พอใจจะสั่งให้ใครไปก็ได้แบบนี้หรือ พฤติกรรมที่สมส่วนทำตัวแบบนี้พอจนมุมก็เปิดกาดฉันเป็นผู้สูญเสียนะ จะใช้หากินอีกนานไหมคำนี้ เสียลูกไปจะทำยังไงก็ได้หรือ จะพูดยังไงก็ได้หรือจะทำพฤติกรรมอุบาทอย่างไรกับใครก็ได้หรือ ส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะ สมส่วนทุกวันนี้คนถอยห่างเพราะอะไร ด้านมืดของเธอนับวันยิ่งแสดงออกมาอย่างแจ่มแจ้ง และความลับต่างๆที่เคยทำอะไรไว้มันจะออกมาแบบนี้ในทุกวันถ้าเธอยังไม่หยุดที่ตัวเธอเองจะเอาชนะโดยไม่สนวิธีการ ระวังจะโดนย้อนสอนนะ แล้วพบกันเร็วๆนี้ ขยะที่เคยซุกไว้เราจะกวาดออกมาให้โลกเห็นเองรอชมได้เลย ผีมันเห็นผีนะสมส่วน อันนี้ก็เป็นบทความนะครับของ ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ สมส่วนแห่งบ้านหมู่บ้านสันกลาคีรีศรีธันดรพูนนะครับในหมู่บ้าน ที่นาน ลิบลับแล้วนะครับที่เล่าขานกันมานานนมจริงๆเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้นะครับซึ่งมันมีอะไรพิรุธนะครับมีอะไร ซับซ้อนซ่อนเงื่อน บางสิ่งบางอย่างแอบซุกใต้พรมนะครับ มันมี ข้อพิรุธมากมายที่ชาวบ้านสันกลาคีรีคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาสงสัยเขาสังเกต เขามีมุมมองที่ว่าเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะมากที่สุดเลยนะครับช่วงที่มันมีเหตุการณ์ใหม่ๆนั้น ชาวบ้านสันกลาคีรีเขาไม่กล้าพูดอะไรมากๆนะครับไม่กล้าพูดกล้า ให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับเพราะว่ามันมี อำนาจมืดบางสิ่งบางอย่างที่ไปข่มขู่ชาวบ้านสันกลาคีรีไว้นะครับ บอกว่าใครพูดใคร ออกข่าวอะไรจะโดนสั่งเก็บนะครับมันมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่หมู่บ้านสันกลาคีรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งนานแสนนานแล้วนะครับ FC ทุกท่านคงจะได้ข่าวได้ทราบข่าวเรื่องนี้บ้างนะครับที่สันกลาคีรีนะครับ ซึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ตกเป็นผู้ต้องหานะครับ ยังมีข้อพิรุธมากมายเลยนะครับ ชาวบ้านชาวช่องชาวสันกลาคีรีแม้แต่ประชาชน ทั่วไปเขายังแคลงใจนะครับว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้ กลับกลายเป็นผู้ต้อง สงสัยเป็นผู้ต้องหาได้ยังไงนะครับมันยังคาใจเขาอยู่นะครับปัจจุบันนี้ อะไรที่มันหมกเม็ดซ่อนเร้นไว้นะครับไม่มีวันที่จะ เก็บซ่อนเก็บงำไว้ได้ตลอดนะครับความลับมันไม่มีในโลกนะครับ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่ได้นะครับ มันก็มีคนในหมู่บ้านนี้นะครับซึ่งเป็น น้าหญิงน้าชายสองคนนะครับที่หมู่บ้านสันกลาคีรีเนี่ยเขาออกมาแฉนะครับเอามาพูด ถึงประเด็นต่างๆที่สมส่วนคนนี้นะครับที่หมกเม็ดแอบซ่อนเร้นไว้นะครับเอามาแฉ ให้คนในหมู่บ้านได้รับทราบกันนะครับหลายๆท่านหลายๆคนเลยก็พอได้รับข่าวนะครับ ตอนนี้เวรกรรมมันกำลังคืบคลานเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่หมกเม็ดซ่อนเร้นไว้นะครับจะได้มีนักสืบฝีมือดีกำลังขุดคุยนะครับ จะได้เอามาประจานให้ชาวบ้านชาวช่องได้รู้ ความลึกลับต่างๆที่แอบซ่อนเร้นนะครับของไม่ดีที่ซุกใต้พรมใต้ขยะนะครับขยะต่างๆที่แอบซ่อนไว้ที่ในบ้านนะครับ จะมีนักสืบเอามาแฉนะครับ FC ทุกท่านก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่าพฤติกรรมของสมส่วนคนนี้ แห่งหมู่บ้านสันกลาคีรีนะครับประเทศสารขันนะครับมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเป็นคดีความจนถึงปัจจุบันนะครับที่เขาเล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับ เราคอยติดตามดูต่อไปนะครับว่า นักสืบผู้นี้จะแฉจะขุดอะไรออกมาให้เราได้รับทราบกันนะครับผมค่อนข้างเชื่อมั่นข้อมูลของนักสืบท่านนี้นะครับ ข้อมูลค่อนข้างแม่นยำนะครับ FC ทุกท่านก็เราดูกันต่อไปเนาะผลกรรมกำลังคืบคลานเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ สมส่วนจะได้รับกรรมเวรหรือไม่ติดตามกันต่อไปนะครับ นิทานจากหมู่บ้านสันกลาคีรี นะครับ ประเทศสารขัน